สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้จะมารีวิวมีคอมเมนต์พี่ท่านหนึ่งก็ถามว่า ฟังเพลงลูกทุ่ง ฟังเพลงสามช่าอะไรแบบนี้ได้ไหมไม่ใช่ slow bass อย่างเดียว ได้พี่ ขอให้พี่คอมเมนต์มาเถอะว่า พี่อยากดูแบบไหน อยากดูแนวไหน อยากดูสไตล์แบบไหนครับลำโพงตู้นี้นะครับ ฟังได้ทุกแนวเพลงนะ ก็ถามว่าผมสั่งมาจากน้องหนึ่งในเฟซอยู่กระบี่ครับเหมือนคอมเมนต์พี่ท่านหนึ่งที่ถามว่าผมซื้อมาจากไหนซื้อในเฟซครับต้องสั่งนะ ก็เขาถามว่าผมก็หลายๆคลิปนะ แล้วมันไม่ใช่ฟังแบบยังไงครับพี่ ฟังแบบ slow อย่างเดียวก็มันฟังเพลงได้ทุกแนวนะ มันก็ร้อยทุกแนวเลยพี่ เบสออกทุกแนว ก็วันนี้จะให้ฟังสามช่ากันแล้วกัน ฟังสามช่าแล้วก็ฟังลูกทุ่งปนๆกันไปนะ ก็รอบนี้ถ่าย 4K 20 เฟรมให้ดูกันว่าความชัดรายละเอียดของเขาเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ ก็มีคอมเมนต์ถามผมว่าผมใช้อะไรถ่ายลง YouTube เหรอครับ ก็ผมใช้เป็น 16 Pro นะ 16 Pro ครับ ก็ใช้ 16 Pro ถ่ายเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับตัว 3 กล้องเนี่ยครับ นี่ 3 กล้องนี่ก็ชัดครับ ก็ถ่ายวิดีโอลงวิดีโอโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยครับ จบที่เดียวเลย ก็มันชัดนะสำหรับผมมันแบบผมว่ามันชัดดี ก็ดูแลง่ายดี ก็ลงคลิปตัดต่ออะไรก็ง่าย ๆ ก็เนี่ยครับ ก็มีคนถามผมว่า ฟังได้ไหม ฟังร้อยไหม ก็มีคนสั่งซื้อไปนะ ดอกลำโพงตัวเนี้ยครับ ก็มีคนสั่งซื้อไป 2-3 ดอกแล้วแหละ ที่ผมลงไปอ่ะ เนี่ย American Sound 6.5 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ชั้นก็มีพี่ท่านหนึ่งซื้อไป 2 ลูกแล้ว ซื้อไปจากคลิปผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่ ซื้อไปแล้วก็คอมเมนต์มาถามบอกหน่อยนะ ว่าประกอบแล้วมันร้อยไหมเหมือนกับผมไหม ก็ผมอยู่ที่สูตรตู้ด้วยนะ ผมว่านะ สูตรตู้เขาทำมามันดัง แล้วก็8.9 ลิตรก็มีคนสั่งซื้อก็ไปหลายลูกแล้วกัน ใช่ครับพี่ มันไม่แพงไงพี่ คู่ละ400เองพี่400ก็ไม่แพงนะสำหรับผมนะ400 SK ก็ไม่กี่บาทครับ เสียงกลาง SK ก็ไม่กี่บาทไม่แพงครับ ก็มันถามว่าแพงเพราะอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ 7,900 ก็งานด้วยนะพี่ ผมว่างานเขาเนี้ยบ เก็บสายไฟกันก็เนี้ยบดู ก็เนี่ยครับลำโพง 6.5 นิ้ว กระแทกข้าง ฟังได้ทุกแนวเพลง มา วันนี้ก็ลองเซิร์งกันอีกสักคลิปนึง ก็คอมเมนต์มาผมก็ มีหลายคลิปนะ ผมก็ทำให้ดูกัน ลำโพงก่อนเพราะว่าลำโพงเนี่ย คนชอบดูกันผมก็เลยคิดว่า ลองดูว่า มันร้อยจริงๆ ไม่ใช่มันร้อยตลกตลกครับ มา นี่ครับมาลองดู เชื่อมต่อ ตืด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  แป๊บนึงครับเดี๋ยวหาเพลงแป๊บนึง
เคยไหมคะที่
ปึ๊บ ค้นหากัน นี่ครับ วันนี้ไม่สโลเบสนะ วันนี้จะเอาแบบสามช่ามัน
เบิ่งเบิ่งไปวันเด็กก็งามเดลาเอาเบิ่งเอาเบิ่งไปวันเด็กก็งามเดลากระบองบันเดกันนะก็ชนะใจบงแต่ควงก็โอนเบิ่งติของสู้สีดิงดอง ลองเบิ่งติของสู้สีดิงดองลองมากับบองรับรองไม่ชอบช้ำ เนียงเนียงเอ้ยบองบอกเคยหูจักเอาเนียงจะเนียงเอ้ยบองบอกเคยหูจักบัดเคยความโอนยากทักอยากก่อนร้านมาจับยามเนียงเดินเอวองชายต้องลงเรือพรำ ยามเดินเอาเอวองชายต้องลงเรือพรำโอนหน้าตาจะมาขอก่อนมาจำได้บ่ เฮ้ย งามเกินคนคนไอ้คนภายนอกเนี่ยงามเราเกินคนคนไอ้คนภายนอกบ่โอนหน้าตาบ่ลอก็สุดเหลือจะทนของยานโอนบ่ได้
นี่ฟังเสียงครับ
เมื่อสบายหลายโห
นี่ครับ
ยานโอนบ่ได้
ได้ยินไหม
สบายหลายโหอย่ากอดเด้
นี่เห็นไหมครับ เมทัลชีตมันสะเทือนอ่ะพี่
ขอกอดแน่ ขอสี่เด้อ มือกีตาร์ชอบครับ
ไม่ใช่ที่จะเทือนครับ อีกสักรอบหนึ่ง เชื่อ
เบิ่งเบิ่งไปวันเด็กก็งามเดลา เอาเบิ่งเอาเบิ่งไปวันเด็กก็งามเดลากระบองบันเดกันนะก็ชนะใจบองได้กวนปะโอนเบิ่งติของสู่สีดีดอก ลองเบิ่งติของสู่สีดีดอกลองมากับบอกรับรองไม่ชอบช้ำ เนียงเนียงเอ้ยบองบ่เคยโหจักเอาเนียงจะเนียงเอ้ยบองบ่เคยโหจักบัดเคยปะโอนยากทักอยากก่อนร้านมาจับยามเนียงเดินเอวองชายต้องลงเรือรำ ยามเดินเอาเอวองชายต้องลงเรือรำปะโอนหน้าตาจำมาขอก่อนมาจำได้บ่ งามเกินคนคนไอ้คนภายนอกเนี่ยงามเราเกินคนคนไอ้คนภายนอก
นี่ครับก็ ร้อยไหมนะครับพี่ ก็มีคอมเมนต์ก็ผมจัดให้นะ มีคนขอมาผมก็จัดให้ตลอดแหละครับ ก็ฟังได้ทุกแนวเพลงนะ สำหรับ ของผมนะ มันฟังได้ทุกแนวเพลงครับ ก็เปิดไฟไว้ครับ ก็มันร้อยนะครับ มันร้อย ระเบิดครับระเบิด ก็ใครที่ว่าอยากได้ อยากแรง อยากโดนก็ต้องจัดครับ 8.9 ลิตร 6.5 นิ้ว สับสวิตช์แป๊บนึงครับ ปั๊บ นี่ ทำอะไรนะพี่ ก็บอกว่าทำได้ทุกแนวเพลงครับ อยากดูแบบไหนคอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับ